คิดคิดแต่ไม่
ถึงเธอ
How you like that? That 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 that.
บลบิงบลบงบงบง
How you like that? That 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 that.
ป๊อปไหม
สวัสดีครับ
ผมโต้
ผมปอง
ผมโต้
แล้วผมปิงปอง
ผมโต้
โอ้ยจะย้ำทำไมเนี่ย นี่ไปเล่น
ย้ำทำไม
นี่ไปเล่น
เพลง
นี่ไปเอามาจากเพลงคลิปแรกเลยนะเนี่ยสวัสดีครับพวกเรา POPมั้ยครับผม ตอนนี้เราอยู่กันแถวแถวย่าน สยามสแควร์นะครับผมวันนี้ คุณป๊อปปี้ ครีเอทีฟของพวกเราไม่รู้มีโจทย์อะไรมาให้เราคุณป๊อปปี้คุณมีอะไร
มีอะไรครับ
ทำยังไงก็ได้ให้คนเขาต่อเพลงกับเรา
อ๋อต่อเพลงกับคนแปลกหน้า
ใช่
ปิงปองทำได้พี่ทำนะ
ต้องทำทั้งสองคน
โอเคทำสองคนแหละ
พูดอย่างเราคุณเป็นคนแบบว่าหน้าด้านทำอะไรก็ทำขนาดนั้น
สวัสดีครับ
ผมโต้
ผมปองโอ้ยเขินเว้ยแล้วไงต่อ
ไม่เขินเต้นเลยกลางถนนเนี่ย
พร้อมไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแหละมาถึงขนาดนี้แล้ว
ไปแล้ว
ไปเลยเหรอตอนนี้
ต้องไปเลยตอนนี้เลย
ถ่ายเร็วๆเลยเหรอ
ต้องไปเลย
คิดอยู่ทุกวัน คิดอยู่ทุกคืน
อยู่สักวัน คงถูก
น้อยลงทุกครั้งที่เราคุยกัน เพราะว่าอะไรเธอถึงได้เปลี่ยนไป คิด คิดคิด เธอคิด คิดคิด เธอรู้บ้างไหม ว่ามีใครทนทุกข์ทรมาน
อยากรู้เพียง
ขอบคุณครับ
ยังไม่ได้สักคน โทษนะครับ Do you like that? บุ้มปลิง Do you like that?
Do you like that?
ได้แล้วคนแรก ขอบพระคุณมากครับผม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ ได้เฉยเลยว่ะได้เฉยเลยว่ะ
คิดแต่ไม่
ถึง
คิดคิดแต่ไม่
ถึงเธอ
คิดแต่ไม่
ถึง
คิดคิดเต้นด้วยถึง
เธอ
เธอรู้บ้างไหม
ว่ามีใครทนทุกข์ทรมานอยากรู้เพียง
ว่าความคิดถึง
เธอกับฉัน มันเท่ากันหรือเปล่า
ขอบคุณครับ
แค่นี้เหรอ
ใช่แค่นี้แหละไม่มีอะไรขออนุญาตเอาไปลงในวิดีโอนะครับ
แดงกับเขียวเหรอ
ร้องไม่เป็นพี่ร้องได้ไหม
แดงกับเขียว ด้วยความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนต้องเรียกกูว่าสิงใหญ่
อันนี้ผมจำได้แค่นี้พี่เอาไปร้อง
กูอีกแล้วเหรอ
เอาเลยเอาเลยถ้าพี่ร้องได้ ผมจำเนื้อร้องไม่ได้
เพราะความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนเรียกใจมากกว่า มากกว่า
โอ้ ครับ
ยังไม่ครบ
พ่อแม่ครับทำไมสุภาพจังเลยครับขออีกทีครับมากกว่า
พ่อแม่มึง
คิดแต่ไม่ถึง ผมขอโทษนะครับทำตกใจ ถ่ายลงเฉยๆขอโทษนะครับ สะดุด พี่ปิงปองไหม
ได้
เริ่มเสียความมั่นใจแล้ว
อย่าเสียความมั่นใจ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราพยายามต่อไป
How you like that
How you like that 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 that
บลาบิงบลาบงบงบง
How you like that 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 that
ขอบคุณมาก อ๋อเคยเห็นนะครับอ๋อขอบคุณมากครับคือพี่จะทำช่องใหม่แล้วจะเอาคลิปไปลงหน่อยขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ เคยดูเทพลีลา อ๋อนั่นแหละครับนั่นแหละครับใช่ใช่ในเครือเดียวกันเพจเครือเดียวกัน โอ้ my god โอเคพี่ไม่รบกวนเวลาแล้วขอบคุณมากนะครับครับ
รู้จักโตโต้เหรอโตโต้เป็นคนดัง
แต่ก็ได้อยู่
คนดังครับผม
จากเดินมา20คนก็เพิ่งมีรู้จักกันแล้ว ขอบคุณมากนะครับ
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น สบายดีไหม หากตรงนั้นไม่มีใคร
ฉันพร้อมจะไป
ขอบพระคุณครับ yes ได้อีกหนึ่งขอบคุณมากนะครับรอดูนะครับ
ข้างหลังจะรู้
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
ทำไมยังทน
เริ่มไม่อีกกี่หนนะ
คนใจร้ายปะครับ
<laughs> เย่ขอบคุณมากครับผมกล้องอยู่นู่นครับ เป็นช่องใหม่ครับชื่อช่อง POPมั้ยอยู่ในเครือ Little Monster เทพลีลา
ชอบดูเทพลีลามาก
อ๋อถ้างั้นก็ต้องเคยเห็นเนี่ยคือน้องโตโต้ <laughs> ฝากด้วยนะครับขออนุญาตเอาไปลงคลิปนะครับ
เดี๋ยวรอดูเลยครับ
ครับผมชื่อช่อง POPมั้ยครับ
นี่เป็นไงบ้าง
อย่างแรกเลยตื่นเต้น และอีกอย่างหนึ่งก็เสีย self ครับพี่รู้สึกไง
เฮ้ย เราเริ่มชินแล้ว เพราะเราเจอคลิปที่แล้วไปแล้ว
อ๋อที่ร้องเพลง
ใช่ที่ร้องเพลง
ให้คนแปลกหน้า
ร้องเพลงให้คนแปลกหน้าฟังอันนั้นผมโดนมาแล้ว ตอนนี้ผมเลยเริ่มมีภูมิต้านทาน ถ้าเป็นช่องอื่นเขาคงแบบว่าสนุกสนานกันอ่ะเขาแบบว่าเอ้ยใช่ใช่ไอช่องเรานี่แบบ <laughs> โคตรเหนื่อย
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่แต่ออกแนวตื่นเต้น
คือเหมือนเราเหมือนคนอื่นโดนแกล้งมากกว่า
เหมือนเอาตัวเองไปโดนแกล้งอ่ะ
ฝากช่องเราด้วยครับ POPมั้ยนะครับผม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งรอไว้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นที่ Facebook ก็เข้าไปกดไลค์กด Follow นะครับ กด See First รอไว้ได้เลยนะครับวันนี้ขอขอบคุณ Lido Connect ด้วยนะครับผมก็เจอกันคราวหน้าครับผม
ครับ
ป๊อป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 มั้ย
Popมั้ย popมั้ย